สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง เบิ่งผอ.แล้วสิเบ็ด สิได้ปลาบ่ หาปลากินเผากินสวย ได้บ่ได้บ่ เป็นตาพอได้จากโตบ่ล่ะ โอ้ อันนี้ อ้ายได้แล้วได้แล้วได้ ปลาหยังเนาะ ปลาหยังโอ้ปลาขาวน้อย ได้อยู่ดินี่
ขาว
เออ
หวานแล้วมันตอบ
ปลาคือปลาขาวปลาตะเพียนอหย่างสิแหม เอาแนวเวทหยังไว้ใส่อ่ะ
ปลายี่สกวะ
ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
เห็นบ่
เอาปิ้งได้เด้เจ้าเจ้าไว้ไว้บ่ด่ะ เจ้าปล่อยอีกติ
ปลายี่สกน้อย
ห่วยได้แล้วก็ปล่อยได้แล้วก็ปล่อยติ <laughs> มันบ่ได้ตัวใหญ่ <laughs> เอ้ย อิ่มหนึ่งอยู่ได้อยู่เด้ล่ะ <laughs> ยังพันได้เอาตัวใหญ่กว่านี้ พ่อรถใส่ไหน ปั๊มนี่รถใส่ไหน นี่เด้ อ๋อพ่อก็วางไว้ซื่อๆติ อันนั้นคืออะไรที่พุ่งๆมามันลอยมาเฉยๆ ลมมันแรงนะ นี่คืออีตายฮะที่รัก คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องปลาเผา <laughs> ได้แต่ตัวน้อยๆได้ปลาสวายน้อยกับ ปลาขาวน้อยปล่อยไปเบิดแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ